สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรเขาจึงไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณอาจจะกำลังเจอสถานการณ์ที่ว่า ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าทนกับความสัมพันธ์บางรูปแบบมา สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ โดยที่คุณอาจจะเห็นว่า ไม่ได้ดีต่อใจคุณไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับคุณแล้วที่จะทนนะคะ แต่ทำไมทางฝั่งเขาเนี่ย จึงอยากจะให้คุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาต่อไปนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเชื่อเสมอว่าทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเจอ กับปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ เชื่อว่าทุกคนก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะปรับตัวนะคะ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายปรับแค่ฝ่ายเดียวบางครั้งมันก็เหนื่อยจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นมันต้องทั้งสองฝ่ายค่ะ ในเมื่อเราคบกัน ในเมื่อเราเราอยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เราก็ต้องยินดีปรับทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย ไม่ว่าจะปรับในเรื่องของการกระทำต่างๆนะคะ และเมื่อถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ย คุณ ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะคะ ทำไมเขากลับ ไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ เรามาดูกัน พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ Six of Wands อย่างที่เกริ่นไว้เลยนะคะ คุณพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้มันดี นะคะ Three of Cups Six of Swords Nine of Pentacles Eight of Swords คุณมีความพยายามอย่างมากนะคะ แล้วก็มีความยินดีเสมอมากับความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณยินดีที่จะ ปรับตัว คุณยินดีที่จะเป็นฝ่ายทุ่มเท นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะมีความรู้สึก ที่แวบเข้ามาว่า คุณอยากจะหยุดมันแล้วนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกเจ็บปวด อาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องปรับตัวอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ พร้อมที่จะคุยกัน นะคะ คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะ จนบางครั้งมันอาจจะทำให้ เขารู้สึกว่า ในความรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ อาจจะสบายๆมากไปหน่อยนะคะ จนลืมว่า เรื่องวัยเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวเลยว่าเราจะรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือเขาอายุมากกว่าคุณ หรือคุณอายุมากกว่าเขา มันไม่เกี่ยวค่ะ ขึ้นชื่อว่าความสัมพันธ์แล้วอะค่ะ มันควรที่จะให้ความสำคัญ มันไม่ควรที่จะให้ใครทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ คุณให้ความสำคัญกับเขามาก คุณให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณมาก แต่สิ่งที่คุณได้รับนะคะ มันส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกในทางลบ จนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินออกจาก ความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะ พยายามจนรู้จักจนจนรู้สึกขออภัยค่ะ จนรู้สึกว่าอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้ว นะคะ เพราะรู้สึกว่าพยายามมามากเหลือเกิน นานเหลือเกิน แต่ทำไม ทุกครั้งที่มีปัญหากัน ทุกครั้งที่มีกรณีกัน ต้องเป็นคุณ ที่เป็นฝ่ายที่ต้องปรับตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ Two of Pentacles นะคะ Page of Cups The Stars นะคะ Nine of Cups Seven of Wands ตัวเขาเองนะคะยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์ เขาเองก็มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญกับเขา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็คิดมากนะคะ แล้วก็มีความเหนื่อย เขาคิดว่าเขาเองก็เป็นฝ่ายทุ่มเท มากกว่าคุณเช่นกันนะคะ บางครั้งความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าต่างฝ่ายอาจจะคิดว่า ฉันก็มีเหตุผลของฉัน นะคะ จริงๆแล้วเขาเองเขาก็พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็พร้อมที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ แต่บางครั้งอะค่ะ เขาอาจจะ ไม่พูด นะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่เคลียร์บางสิ่งบางอย่าง นะคะ บางครั้งการไม่คุยกันให้เข้าใจ การเงียบเกินไป นะคะ อาจจะทำให้ฝ่ายเข้าใจผิดได้ว่าเขาจะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งที่ว่าทางเขาเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเพราะอะไร เขาจึงไม่ยอมเสียคุณไปในวันที่คุณอยากจะ move on นะคะ เขาห่วงนะคะ เขาห่วงคุณ คุณกับเขานะคะ มีความเป็น เนื้อคู่ นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า ต้องคนนี้อะค่ะ ดูอย่างพลังงานของคุณที่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยยังไง รู้สึกพยายามยังไง แต่คุณก็ยังยินดี ที่จะปรับตัว คุณก็ยังยินดีที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ ขอแค่เราเข้าใจกันนะคะ Nine of Swords Nine of Swords จริงๆแล้วเขาห่วงคุณนะคะ อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ อยากจะพูด อยากจะคุย นะคะ เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีเช่นกันนะคะ แล้วเขาก็คิดแล้วล่ะค่ะว่าถ้าขืนเขาไม่มีคำพูด ไม่มีคำอธิบาย แล้วก็ ไม่มีความตั้งใจที่จะ ปรับความเข้าใจจากคุณให้มากกว่านี้อะค่ะ เขาก็มีโอกาสที่จะเสียคุณไป อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะเขาเห็นคุณเป็นสิ่งล้ำค่าของเขา แต่เขาเองจะต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้อะค่ะ จะต้อง รีบเลยค่ะ เพราะพลังงานคุณเนี่ย รู้สึกว่า มันเยอะเกินไปกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทน นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ มันมีระยะของมัน ถ้าเราไม่เข้าใจกันนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันมีปัญหากันอย่าปล่อยให้ข้ามวัน อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้ฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่าเราอะไม่สนใจที่จะดูแลความสัมพันธ์ ไม่สนใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ นะคะ แล้วมาวันนี้ ถ้าในเมื่อก่อนหน้านี้คุณไม่พยายามกับความสัมพันธ์มาวันนี้แล้วคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ถูกไหมคะ คุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ นะคะ คุณกับเขา อาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติ นะคะ จนทำให้เขารู้สึกว่าเสียคุณไปไม่ได้ หวงนะคะ และตอนนี้เหมือนกับเขาจะคิดได้แล้วว่า เขาจะต้องทำยังไง นะคะ เพราะคุณคือคนที่มีค่ากับเขา Hangman King of Pentacles Five of Wands The Tower Ten of Wands ใต้สำรับเป็น The Hermit นะคะ ไม่แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงนิ่ง นิ่งซะส่วนใหญ่นะคะ เขารักคุณค่ะ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่โรแมนติกอะค่ะ เขามักจะไม่ค่อยมีความคิดริเริ่มนะคะ ที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับเรา แต่สิ่งที่เขาเป็นก็คือ เขาจะมีความมั่นคงค่ะ เขาเป็นคนที่ขยันนะคะ การเงินดีนะคะ ความมั่นคงทางด้านการงานการเงินเนี่ยดีเขาเองก็คิดมากนะคะ ไม่ใช่คุณฝ่ายเดียวที่ที่คิดนะคะ แล้วก็พยายาม แต่ในความ King of Pentacles อะค่ะ เขาอาจจะต้องการที่จะดูความมั่นคงจากเราก่อนนะคะ ดูว่าเราเนี่ยมีความจริงจังกับความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนนะคะ จนเขาลืมคิดว่าเราทุกคนมีความรู้สึกค่ะเราจะมามองแต่อีกฝ่ายโดยไม่มอง action ของตัวเองเลยมันไม่ได้นะคะ คิดมากนะคะ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องจบลงจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องพยายามยังไงนะคะ จะต้องทำยังไง จะต้องลงทุนกับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน เขาก็จะทำแล้วล่ะค่ะ เพราะเขาเพิ่งมาค้นพบนะคะ คำตอบในหัวใจของเขาว่าจะต้องเป็นคุณ เห็นไหมคะ ยกตะเกียงส่องขึ้นมา คิดเยอะ คิดมาก คิดลึกไปหน่อย คิดนานไปหน่อย จนทำให้เกิดระยะห่าง จนทำให้เกิดช่องว่าง ในขณะที่กำลังคิดอะค่ะ บวกกับความเป็นตัวตนของเขา จนลืมคิดไปว่าคำว่าความสัมพันธ์ไม่ได้มีแค่ฝ่ายเดียวนะคะ ตอนนี้เจอแล้วค่ะ ได้คำตอบแล้วค่ะ หลังจากที่คิดมานานค่ะ คิดจนคุณรู้สึกอยากจะ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เห็นแล้วค่ะว่าคุณมีค่ากับเขาแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ข้อความอยากจะบอกอะไรคุณกับเขานะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ Love ค่ะ ต่างฝ่ายต่างรักกันนะคะ ลองหันหน้ากลับมาคุยกัน ตัวคุณเองนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมองว่า อย่างที่บอกค่ะ เรา อาจจะรู้สึกว่าทำไมเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แต่ความเป็นตัวตนของแต่ละคนนะคะ จะบอกว่าการแสดงออก เกี่ยวกับความรักอะค่ะ ไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขามีความโรแมนติกนะคะ คนที่มีความโรแมนติกเขาก็จะมีความคิดริเริ่ม เขาก็จะช่างเซอร์ไพรส์นะคะ มีอะไรมาให้เรารู้สึกว้าวได้ตลอดนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นพลังงานธาตุดิน มีพลังงานธาตุดินเด่นชัดนะคะ King of Pentacle นะคะ เขาจึงดูเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ แต่จริงๆรักค่ะ และต้องการความรักที่มั่นคงจากคุณด้วย นะคะ ดูสิคะ เชื่อหรือยังคะว่าคุณสองคนยังรักกันและเขายังรักคุณค่ะ The Garden นะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะคะ และความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ย จะค่อยๆเติบโตไปในทางที่ดี เช่นเดียวกับสวนนะคะ ถ้าเราลงทุนกับเขา ดูแลกับเขาไปในแบบที่ถูกทาง ไปในแบบที่เหมาะสมนะคะ กับสิ่งที่เราลงทุนไป ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้นะคะ เราดูแลสวนเราดี เดี๋ยวผีเสื้อก็บินมาเองนะคะ สบายใจได้ค่ะ Abundance นะคะ เป็นคู่รักที่เหมาะสมค่ะ มีความมั่งคั่ง มีความเจริญเติบโตนะคะ มีความมั่นคง Abundance เนี่ยคือเป็นความ มั่งคั่งทุกๆด้านในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณคู่กันจริงๆค่ะ อย่างที่ไพ่หกถ้วยมาบอกนะคะ มีข้อความอะไรต่ออีกคะ ที่อยากจะบอกคุณทั้งสองคน Yes, this will succeed นะคะ เห็นไหมคะ มีแต่สัญญาณดี พลังบวก นะคะ พลังงานดี มันจะสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอเพียงคุณทั้งคู่เนี่ย อย่าย่อท้อนะคะ อย่าล้มเลิกกับความสัมพันธ์นี้ไปซะก่อน ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ มีเวลาเป็นคำตอบนะคะ และมีการกระทำเป็นตัวขับเคลื่อน แต่เราต้องทำให้ถูกทางนะคะ It's time to do it again เห็นไหมคะ เขามาง้อคุณแน่ค่ะ เขาอาจจะรู้สึกผิดไปที่เขานิ่งเยอะเกินไป คิดเยอะเกินไปนะคะ และในระหว่างที่คิดนะคะ ค่อนข้างจะ concentrate อยู่กับความคิดตัวเองนะคะ จนทำให้คุณน้อยใจบ้างเสียใจบ้างโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ You are on the right path นะคะ คุณทำดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงนะคะ เขาไม่มีทางให้จบลงเด็ดขาด เบาใจได้สบายใจได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ พลังงานดีจึงจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เพราะฉะนั้นพยายามนะคะ ในเรื่องของจิตใจ ให้อยู่ในพลังบวกเข้าไว้ ให้อยู่ในแดนบวกเข้าไว้นะคะ สิ่งที่เราปรารถนาจะปรากฏเป็นจริงกับเราในไม่ช้า สิ่งที่เราปรารถนาก็จะปรากฏเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้ในไม่ช้านะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองนะคะ ขอแค่เราอย่าล้มเลิกสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราซะก่อน อย่าหยุดกลางคันนะคะ แล้วไพ่ทุกใบก็ออกมาบอกแล้วว่า Love the Garden Abundance เป็นไงคะ แค่เห็นไพ่ Love ใบเดียวนี่ก็ยิ้มแล้วค่ะ แม่หมอเองก็นั่งยิ้มไปด้วยแล้วค่ะตอนนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยทุกๆด้านนะคะ ขอให้ความรักเป็นความสุขของคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ